ยิ่งเรามีกำลังใจเยอะทำสิ่งไหนก็จะทำให้เกิดเป็นความสำเร็จได้โดยง่าย แต่ถ้าเรากำลังใจอ่อนและมีความท้อแท้มีความย่อหย่อนน่ะมันจะเต็มไปด้วยข้อสงสัย หน้าที่ของมารคือทำให้เราเสื่อมศรัทธา หน้าที่ของเทวาคือให้เราสมปรารถนา ถ้าเราจะให้ความสุขความสำเร็จนั้นเกิดมีขึ้นได้อะเราต้องมีศรัทธาอย่างจริงใจซะก่อน บางครั้งปรารถนาแล้วยังไม่ได้ขอไม่ได้ แต่เราไม่ได้มองเลยว่ามันอาจจะเป็นกุศโลบายในการสอนหรือยกระดับจิตใจของเราให้ก้าวข้ามกิเลสตัณหาก็ได้ ใช่ไหมถ้ามันไม่มีบททดสอบใจแล้วเราจะรู้ได้ยังไงหรอว่าแบบเอ้ย อันนี้เราก้าวข้ามใจเราได้แล้ว เราชนะใจเราได้แล้ว แล้วก็มีบ่อยครั้งที่เราต้องขอบคุณอุปสรรคและปัญหา พอเวลาเราสำเร็จแล้วแล้วเราย้อนมองย้อนมองกลับไปอ่ะเราจะโคตรภูมิใจเลยว่าเอ้ย วันนั้นดีนะที่เราตัดสินใจแบบเนี้ย มันถึงให้เรามีทุกวันนี้เห็นไหมแต่ถ้าเราก้าวไม่ข้ามเราก็จะเจอกับอุปสรรคเดิม ซ้ำแล้วซ้ำอีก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  ไม่จบไม่สิ้น